พระอริยเจ้าทุกคนท่านก็เคยเป็นปุถุชนมา ดังนั้นเราอย่าไปคิดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นยาก ท่านก็ปฏิบัติธรรมมาอย่างเราเนี่ยแหละ จนเข้าถึงความหลุดพ้นได้ ดังนั้นท่านทำได้ ท่านเคยเป็นปุถุชนเหมือนกับเรา มีรักมีโลภโกรธหลง มีกิเลสต่างๆนานามากมาย มีปัญหาร้อยแปด และหลายๆท่าน ส่วนครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนยากคนจนมาทั้งนั้น แน่นอนท่านย่อมเข้าใจปัญหาความเครียดอะไรต่างๆของพวกเรา ท่านก็เคยผ่านมันมาหมดแล้ว ท่านก็ยังปฏิบัติธรรมและหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้ เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน เอาแบบอย่างของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าไว้ ท่านสามารถฟันฝ่าและเอาชนะใจตนเองได้อย่างไร เราก็จะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน นี่แหละเป็นหนทางไป ดังนั้นเราจะต้องมีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ